แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเรางานขาวดำเนี่ยมาหัวเราะสนุกสนานยิ้มแย้มอธิบายสิ
เชิญครับ
อ้าว
เอาใครอ่ะ
อยู่ๆก็ส่งให้ผม
คือว่า
อธิบายยังไงพี่คือ
นึกถึงว่าพี่เด่นเนี่ย
ยังไงเนี่ย คือเขาไม่อยากให้เศร้าหรอก
ไม่เศร้าพี่เด่นก็เป็นคนตลก
พี่เด่นเนี่ยเป็นคนที่อยากเล่นตลกอยู่ตลอดเวลา
ใช่
แม้แต่ตอนเป็นอัลไซเมอร์
อ่า
ก็เจอกันก็จะจะเล่นตลกอยู่งั้นน่ะเอออยากเล่นมุก
ฉะนั้นเรา อย่าเศร้ากันเลย
เอออย่าเศร้าเลยนะครับ
ขนาดตะดมยังใส่สีชมพูกันทั้งงาน
ใช่ พี่เด๋อจะเอาสีอะไร ผมจะได้เดี๋ยวตัดไม่ทัน
ผมจะเอาสี เอาจะตั้งคู่ไหม จะตั้งคู่ไหม
พี่ครับ
บุหรี่จะหมดมวนแล้วครับ
บุหรี่กูจะไปไหน
เอาเอาเอาอันนี้ของพี่เด่นใช่
อ่ะ
ใช่แต่ดูก่อน เขาบอกว่าจะเสกบุหรี่ให้หายไป
ขอขออนุญาตนะครับ
สั้นแล้ว
นี่นี่นี่อยู่ตรงตีเนี่ย
อันนั้นอันนี้อันนี้อ่ะจุดใหม่จุดใหม่
อ่ามุกพี่เด่นเลยอ่ะเออ
ใช่
เออ
แต่พี่เด่นเขามีเกี้ยวมีอะไรด้วยนะ
เออเขียวได้เปล่า
ให้บุหรี่หายไปอะ
ให้บุหรี่หายดีกว่า
จะหายไปได้ยังไง ระวังไหม้หนวดพี่
อ้าวคือ
โอ้โห กินน้ำด้วย
อ๋อคือกินน้ำด้วยเท
เออ
ในมือในมือพี่พี่โน้ตบอกในมือ
ในมือ
มือนี้มือนี้ มือนี้ใช่ไหมพี่เออ
ได้
ไม่ร้อนด้วยเอาที่เอาขยี้ได้เฮ้ยไม่มีเว้ย
อะ ไม่มี
บุหรี่มันหายไปไหนอะอาปากนี่อะเฮ้ย พี่ บุหรี่หายไปไหน
มันไปไหนอ่ะ
กลืนไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่ง
แล้วมีอะไรอีกของพี่เด่น
คืออุปกรณ์เนี่ยมันต้องเตรียม
อ๋อ
ถ้าไม่เตรียมไม่ใช่เด่นดอกประดู่
อ่า
คือการอะไร ควงถาดครับควงถาด
เออ
โอ้โห
โอ้เก่งโอ้ยเก่ง
นี่
โอ้สุดยอด สุดยอด
โอ้
นะปรบมือครับปรบมือ
นี่เอาปรบมือครับปรบมือครับ ควงถาดไม่ไม่เออ
อ้าว
โอ้โหพอ
โอ้ยชนะด้านจริงเนอะโอ้ย
ใช่ป่ะ
ผมเก็บไว้นานมาก
อันนี้ของป่าครับ พังพังพัง
เขาอุตส่าห์อนุรักษ์เอาไว้
เอ้า
อาสิกาสิ
กาตีเปล่า
เออ
เอาเอาเดี๋ยวกูจะบอกเมียมึงหมดเลยอะ
เอาสิ
เออ
นี่ไง
เออ
ร้อนๆเลยอ่ะ
โอ้โหยังอืมไปซ้อมทั้งคืนเลยฮะอ๋อจ๊อกอืม
นี่นี่นี่โอ้โห นี่เป็นอุปกรณ์ที่เล่นมาประจำหรือว่าเอาที่วัดเมื่อกี้นี่เองพี่
อืม นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละต่ำต่ำต่ำปั๊บปั๊บ
ตำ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  ปะตัมตัมตัมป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 ัม
ชุดนี้
ปัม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 
เป็นชุดได้รับความนิยม
ตุ้ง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 นี่มันอยู่ที่เขาเรียกว่าความ balance นะความ balance ของของของฝ่ามือของเขา
โอ
อ้ย่าสูง
ย
อย่าสูง
อันนี้โอ้ย
โอ้โห เลี้ยงบนปากด้วย ปล่อยมือป่ะปล่อยมือด้วย โอ้โหอืม
แล้วก็เดินยิ้มกลับมาเนี่ยเด่นออกมาดูก็เดินยิ้มกลับมา เออ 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 ใช่
ใช่ไหม
นี่ถูกต้อง
มีอีกไหมครับ
ผมมีแบบทำคนลอยได้
นี่
นี่ของพี่เด่น
ใช่อยากดูไหม
ใครจะทำใครจะทำได้
ดู
คนลอย
เหมือน เออ
อันนี้คือคนลอยอันนี้พูดถึงอาจารย์เด่นเนี่ย
เออ
เขาคิดไว้เยอะที่ถั่วและเอามาเล่นในคณะผมนะ อ่า ผีหัวขาด ที่หิ้วหัว
อ่าผีหัวขาด ที่ผียืดหัว
อ่าแล้วดูดอ่าหัวนี่จะดูดบุหรี่วาบวาบแต่ควันจะมาออกตรงนี้เพราะหัวถั่วและอยู่ตรงนี้ นั่นคือมุกของอาจารย์เด่น แล้วก็ผีแม่นาคมือยาว
อืม
ออกมาเป็นอย่างนี้อะโต๊ะแขกเป็นอย่างนี้ พอยื่นมือไปแขกโต๊ะหน้า แป๊ะทรงแป๊ะซ่ากระจายหมดอ่า
เพราะมันแรง
เห็นเห็นหน้าไอ้นี่เหมือนกูมารายการโจ๊กตัดโจ๊กยังไงก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็อีกมุกหนึ่งก็คือ เต้นกับตุ๊กตาใช่ไหม
เต้นเนี่ยอ๋อที่
เต้นเต้นอ่า
ตุ๊กตาเออพี่พี่คอมลุกพี่คอมเขาไม่เขาไม่เล่นแล้วอืม
อ่า เล่นนี่เล่น
โอเคโอเค
อ่านี่นี่คือมุกของอาจารย์เด่น คือเป็นมุกอุปกรณ์แล้วก็แกเอาของแบบเหลือใช้ พอมาตอนสมัยกับพี่พี่เปียซุปเปอร์โจ๊กตอนเป็นสะบัดช่อใช่ไหมไอ้มุกที่ตีเอาหัวแทงมงแทง
นี่นี่ของพี่เด่นของพี่เด่น
ของพี่เด่น
ถ้วยถังกระมังหม้อ
อ่าพี่เด่นยิ้มเห็นพวกลูกศิษย์เอามุกแกมาเล่น
ลอยลอยแล้วทีดิเอ้าตั้งนานแล้วก็ไม่ทำ
อ่า อ่า
ฮะยังไม่ทันคุม
ไอ้นอนคว่ำทำไมอ่ะ
ไอ้เด็ก
เอาเอาเข้าพิธีการเถอะ
มึงเอาไปกินคนเดียวเลยเอาไปกินคนเดียว
เอา
เขาจะทำ
มันก็จะทำให้ลอยไง
คนลอย
รู้แล้วไม่หรอกเออ
ยืนนอนคว่ำเฉยเฉยเลย
แต่แต่แต่ให้ให้เห็นดูหน่อยได้ไหมให้
ให้เขาลอยหน่อยได้ไหมเออแล้วเดี๋ยวค่อยเฉลย
เอาเอาลอยก่อนลอยก่อน สมมุติว่ายังไม่รู้ นี่คือมุกอาจารย์เด่น
เออ ครับผม
อ่า
มา
คุมไปมุกคนลอย
ถ้าพี่เด่นเล่นมึงตายเลยนะ
เอาทำงาน
อ่า
โอ้ยตาย
ไอ้นี่นี่คนเขาจะลอย
เอา ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมา
โอ้
ลอยขึ้นมา ลง ลง ลง
ลองลอง
ลง
และไอ้และและไอ้นี่ไอ้นี่ลอยสูงซะด้วย
เอาคนเจ็บๆอ่อนแอมาเล่น
ได้ยินแต่เสียง พอพอแล้วเจ็บแขนพอแล้วเจ็บแขนพอแล้ว
มาหัวยังไม่ขึ้นเลย
โอเค
เอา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 วิธีการเลย
แค่นี้เนาะ
เออแค่นี้แหละ
ก็ถือว่า
บอกสื่อมวลชนแล้วเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหาว่าเอ๊ะทำไมงานอย่างนี้เรามาหัวเราะกัน
เออบอก
จริงอาจารย์เด่นดอกประดู่ท่านไม่อยากพวกเราเศร้าหรอกครับ ที่เรามานี่เรามาให้พลังและกำลังใจกับครอบครัวพี่เด่นคือให้กำลังใจกับพี่ตือ
ครับ ครับ
ท่านจะได้แบบไหนๆก็พี่เด่นก็ไปสู่ภูมิที่
ครับ
แล้วมาเจอพวกเราท่านจะได้มีอ่ายิ้มแย้มแจ่มใสบ้าง
ครับแล้วก็
อ่าอันนี้เรามามามาให้กำลังใจคนอยู่อ่ะ
ครับ
และอาจารย์เด่นแกก็ชอบอย่างนั้นแกไม่อยากให้เราเศร้าหรอกครับ
ใช่ ไม่ไม่ไม่มีทางไม่มีทางมึงอยู่กันมานานรู้
ครับ
ครับ แล้ว
ว่าถ้าพี่เด่นแกรับรู้ได้ ผมว่าแกจะมีความสุขแกมีความสุข
แกต้อง
พวกเราจะระลึกนึกถึงท่านอ่ะเรามาเข้าพิธีการเลยดีไหม ครับ เชิญครับ
ผิดพลาดการใดขออภัย
เชิญด้านบนเลยครับ
ก้าวร้าวนิดหน่อยขออภัยครับพี่พี่เด็ก
ครับครับ ศพศพศพต่อไปใครดีวะ
อะไรนะ
ศพต่อไป
มองมองหน้าผมดิ
จะได้จัดคิว.